สวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้ครูจะพาเข้าสู่เนื้อหาเกี่ยวกับดวงอาทิตย์นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนการเนื้อหาต่างๆของดวงอาทิตย์ นะครับ และลักษณะต่างๆที่เกี่ยวกับโลกนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับเราจะให้ดู วีดีทัศน์นะครับจากสื่อเกี่ยวกับ ดวงอาทิตย์นะครับ ไปดูกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับครูได้ให้ชมเกี่ยวกับ ลักษณะของดวงอาทิตย์นะครับ หนึ่งลูกเนี่ยมันซึ่งจะมีพลังงานความร้อนและก็พลังงานแสน มหาศาลเลยนะครับที่อยู่ในดวงอาทิตย์นี้นะครับ ดวงอาทิตย์ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปตรงไหนได้นะครับ ดวงอาทิตย์จะมีบริวาร นะครับพวกดาวเคราะห์ต่างๆเป็นบริวารของดวงอาทิตย์ นะครับรวมทั้งโลกของเราด้วยนะครับ ดูนะครับคำว่าดวงอาทิตย์นะครับ จุดดำๆนะครับ จุดดำๆเขาเรียกว่าจุดมืดนะครับ บริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับ ที่สุดบนดวงอาทิตย์ก็คือจุดดำจุดมืดตรงนี้นี่เองนะครับ ต่อมานะครับองค์ประกอบต่อมาของดวงอาทิตย์นะครับ ที่เขาเรียกว่าเปลวสุริยะนะครับ ซึ่งเกิดจากการระเบิดอย่างรุนแรงบริเวณจุดมืดนะครับ ที่อยู่บนดวงอาทิตย์ ส่วนต่อมานะครับคือการลุกจ้านะครับ เป็นการระเบิดอย่างรุนแรงนะครับ บริเวณจุดมืดของบนดวงอาทิตย์นะครับอันนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นบททบทวนนะครับ เกี่ยวกับลมสุริยะนะครับ ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆที่เราเห็นนะครับ ที่แสงที่อยู่บนท้องฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นหางของดวงดาวนะครับ หรือเขาเรียกว่าดาวหาง แล้วก็แสงเหนือแสงใต้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมันเกิดปรากฏการณ์พิเศษสำหรับโลกของเรานะครับ เพราะว่าโลกของเราเนี่ยอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งทำให้โลกของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมินะครับ แต่อุณหภูมิที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับ ไม่มีผลกระทบอะไรต่อโลกเรา ซึ่งจะทำให้ดวงอาทิตย์ไม่มีแสงสว่างมากนะครับ หรือไม่ร้อนนั่นเองนะครับ มันจะมืดครึ้มตั้งแต่ตอนตีห้านะครับ ของวันนี้นะครับ จนตอนนี้ก็ยังมืดครึ้มอยู่นะครับ นี่แหละนะครับ เพราะว่าโลกของเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปในลักษณะของวงโคจรแบบแนววงรีนะครับ จึงทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมา หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับ ปรากฏการณ์แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ พายุสุริยะนะครับคำว่าพายุสุริยะเกิดจากการพ่นมวลโคโรนานะครับ ไม่ใช่ไวรัสนะครับ ร่วมกับการลุกจ้าทำให้อนุภาคที่มีประจุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดนี่นะครับ รบกวนการส่งกระแสไฟฟ้านะครับ และการสื่อสารต่อคลื่นต่างๆนะครับ จะเสียงสัญญาณจะส่งมาไม่ถึงบ้าง ขาดขาดหายหายบ้างนะครับ ต่อมานะครับ ส่งผลกระทบต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของดาวเทียมนะครับ ต่อการส่งสัญญาณมายังพื้นโลกของเรานะครับ ที่เขาเรียกว่าพายุสุริยะนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเทคโนโลยีอวกาศ นะครับเทคโนโลยีอวกาศจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะครับที่เขายิงยานต่างๆขึ้นไปสู่ อวกาศนะครับ มันจะประกอบไปด้วยพวก กล้องโทรทัศน์ที่สังเกตบนพื้นผิวโลก นะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้ นะครับเครื่องตัวนี้นะครับ จะใช้ช่วงคลื่นแสงที่ตามองเห็น นะครับ จะใช้ศึกษาเกี่ยวกับพวก ดวงดวงจันทร์ ดาวเคราะห์ดาวฤกษ์แล้วก็กาแล็กซี่ นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับที่เขาเรียกว่าจานดาวเทียม นะครับ จะใช้ ช่วงคลื่นของวิทยุนะครับ ใช้ศึกษาเกี่ยวกับซูเปอร์โนวาหลุมดำแล้วกาแล็กซี่ นะครับเกิดจากการระเบิดของหลุมดำในดวงอาทิตย์ นะครับ และ ยังมีกล้องโทรทัศน์ที่ถ่ายในอวกาศอีก ที่เขาเรียกว่า กล้องโทรทัศน์อวกาศนะครับ ที่ใช้ช่วงคลื่นของไมโครเวฟ นะครับใช้ศึกษาเกี่ยวกับพวกรังสีไมโครเวฟ พื้นหลังจากอวกาศนะครับว่ามีรังสีมากน้อยแค่ไหน นะครับ โลกของเราจะรับได้หรือเปล่าถ้าส่องมายังพื้นผิวโลก นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นกล้องโทรทัศน์เหมือนกันนะครับแต่ใช้ ช่วงคลื่นไม่เหมือนกับช่วงคลื่นของไมโครเวฟนะครับแต่เป็นช่วงคลื่น ของอินฟราเรดนะครับ ในกล้องตัวนี้นะครับจะใช้ศึกษาเกี่ยวกับดาวฤกษ์เกิดใหม่นะครับ ของกาแล็กซี่ และอีกอันหนึ่งนะครับเป็นช่วงคลื่นของอัลตราไวโอเลต นะครับ ลักษณะหน้าตาของกล้องโทรทัศน์ที่อยู่ในอวกาศจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนกล้องของอัลตราไวโอเลตนั้นนะครับจะใช้ศึกษาเกี่ยวกับสสาร ระหว่างดาวกาแล็กซี่และเนบิวลา ดาวเคราะห์นะครับ และ อีกอันนึงนะครับช่วงคลื่นของรังสี X นะครับลักษณะของกล้องโทรทัศน์อวกาศจะแตกต่างกันไปนะครับ ตามช่วงคลื่นต่างๆ นะครับ ในเครื่องนี้นะครับจะใช้ศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับดาวนิวตรอนหรือเศษซากของดาวฤกษ์นะครับจากที่มันระเบิด ของดวงอาทิตย์นะครับหรือที่เขาเรียกว่าซูเปอร์โนวานะครับ อันนี้นะครับ ลักษณะกล้องโทรทัศน์แบบนี้นะครับ จะใช้ในช่วงของคลื่นรังสีแกมมานะครับ ใช้ศึกษาเกี่ยวกับดาวนิวตรอนนะครับ สสารมืด การลุกจ้าของดวงอาทิตย์นะครับ ก็คือกล้องตัวนี้นี่เอง สามารถเข้าใกล้นะครับ ระยะที่ใกล้กว่ากับกล้องต่างๆ พวกที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ใกล้กับดวงอาทิตย์มากนะครับ กล้องตัวนี้ เทคโนโลยีอวกาศนะครับ จะพูดถึงในเรื่องของดาวเทียมนะครับ ดาวเทียมที่วงโคจรที่อยู่บนรอบโลกของเราเนี่ยนะครับ มันจะทำงานในเรื่องเกี่ยวกับการส่งสัญญาณคลื่นนะครับ การพยากรณ์อากาศนะครับ หรือว่าพวก จี พี เอส ต่างๆนะครับ ทางด้านของการขนส่งนะครับ ในวงโคจรนี้นะครับ ที่อยู่ติดกับพื้นผิวโลกนะครับ เขาเรียกว่า Low Earth Orbit นะครับ หรือตัวย่อของมันก็คือ LEO นะครับ เป็นวงโคจรระดับต่ำนะครับ ก็อยู่ติดกับจะติดกับโลกของเราเลยนะครับ ต่อมานะครับ ถัดขึ้นไปอีกนะครับ จะเป็นวงโคจรระดับกลางนะครับ ที่เขาเรียกว่า Middle Earth Orbit นะครับ และสูงสุดเลย วงโคจรค้างฟ้า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในแต่ละดาวเทียมเนี่ย ในระดับต่างๆเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรได้บ้างนะครับ ลักษณะหน้าตายานอวกาศนะครับ ยานอวกาศนะครับ ยานพาหะที่ถูกส่งไปสำรวจอวกาศ และวัตถุท้องฟ้าต่างๆนะครับ ลักษณะหน้าตาของยานอวกาศ เหมือนกับเป็นสถานีสถานีของนักวิทยาศาสตร์ที่ขึ้นไปด้วยนะครับ เหมือนห้องทำงานเขาอะนะครับ คนก็จะอยู่ในนี้นะครับ ส่วนสถานีอวกาศนะครับ เห็นไหมครับ เป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในนี้นะครับอ่าอันนี้จะเป็นจะพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศนะครับ ชุดนี้ก็เหมือนชุดนักอวกาศเลยนะครับอ่าชุดนี้เหมือนชุดนักอวกาศเลย โดยนำประยุกต์ใช้ในเรื่องเกี่ยวกับชุดดับเพลิงนะครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เราจะนำประยุกต์ใช้ในเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีในเรื่องของด้านยางรถยนต์ ที่ใช้งานได้นาน นะครับ แล้วก็เครื่องตรวจจับควันเซลล์สุริยะ ชุดนักดับเพลิง แล้วก็ที่นอนลดการปวดเมื่อย นะครับ จะอยู่ในหัวข้อของด้าน วัสดุศาสตร์ นะครับ ส่วนด้านอาหารนะครับ เราจะประยุกต์ใช้ได้ยังไง นะครับ ก็คือการทำการทำแห้งนะครับ เยือกแข็งแบบสุญญากาศหรือ freeze drying นะครับ ยังสามารถประยุกต์ใช้ในเรื่องของด้านการแพทย์ได้ด้วย นะครับ เกี่ยวกับรังสีต่างๆนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปในเรื่องของ Big Bang กัน นะครับ Big Bang นะครับ เอกภพเริ่มจากขนาดเล็กมากนะครับ และอุณหภูมิสูงมาก นะครับ จากนั้นเอกภพขยายตัวใหญ่ จะขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้อุณหภูมินั้นลดลง นะครับ ในระหว่างที่เอกภพขยายตัวนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงของ สสารและพลังงาน นะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ ในรูปภาพพวกนี้นะครับ จะมีอยู่ในหนังสือเรียนของเรานะครับ เริ่มจากด้านล่างนะครับ หลังเกิดปรากฏการณ์ Big Bang นะครับ ตามชั้นต่างๆนะครับ จนไปถึงเอกภพปัจจุบันนะครับ หลักฐานนะครับสนับสนุนเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้นะครับ โดยเขาใช้ตัวขยายเอกภพตามกฎของฮับเบิลนะครับ โดยใช้สูตร V เท่ากับ H ศูนย์ แล้วก็ D นะครับ เป็นสูตรการใช้ ในเรื่องเกี่ยวกับการขยายตัวของเอกภพนะครับ ยิ่งกาแล็กซี่อยู่ห่างจากผู้สังเกตมากนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ออกห่างจากผู้สังเกต ก็จะยิ่งมีค่ามาก นะครับ และจะพบรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของอวกาศ อีกด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสรุปปรากฏการณ์ Big Bang นะครับ เมื่อหลัง เมื่อเกิดแล้วก็หลังเกิดนะครับ จะพบ สิ่งต่างๆมากมายที่อยู่ในปรากฏการณ์ Big Bang นะครับ ก็คือการจวนตัวของกลุ่มของดาวเคราะห์ นะครับ ตามช่วงระยะเวลาต่างๆ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลง อันนี้จะมาสรุปในเรื่องเกี่ยวกับกาแล็กซี่เมื่อเกิดปรากฏการณ์ Big Bang ไปแล้ว นะครับ กาแล็กซี่นะครับ ทางช้างเผือกเป็นกาแล็กซี่แบบ กังหันแบบมีคานนะครับ เป็นกาแล็กซี่ประจำโลกของเรานะครับ กาแล็กซี่ลักษณะต่างๆเรารู้แล้วนะครับว่ามีลักษณะแบบใดบ้างนะครับ ส่วนฮาโลนะครับ ที่เขาเรียกว่าจานนะครับ เป็นบริเวณทรงกลมที่ล้อมรอบของกาแล็กซี่ที่อยู่ด้านใน นะครับ เห็นไหมครับ จะประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่มีพลังงานมากที่สุดก็คือส่วนด้านใน ที่เขาเรียกว่านิวเคลียสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับ ทางช้างเผือก ลักษณะหน้าตาเรามองด้วยตาเปล่าเห็นไหม ถามว่ามองด้วยตาเปล่ามันก็จะมีแสงบ้างเล็กๆนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูดาวฤกษ์นะครับ ดาวฤกษ์คือดาวที่ ให้ความ ส่องสว่าง นะครับ โดยพลังงานจากดาวฤกษ์ที่ปลดปล่อยออกมาในเวลาหนึ่งวินาทีต่อหน่วยนะครับ ณ ตำแหน่งของผู้สังเกตนะครับ จะประกอบไปด้วยดังนี้ ที่เขาเรียกว่า สเปกตรัมนะครับของคลื่นสีต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูสรุปวิวัฒนาการของดาวฤกษ์กันนะครับ วิวัฒนาการของดาวฤกษ์นะครับเกิดขึ้นจาก นี่นะครับ ตามในรูปภาพเลยนะครับ ดาวฤกษ์ก่อนเกิด จนไปถึงดาวฤกษ์คล้ายดวงอาทิตย์ นู่นนะครับไปถึงดาวยักษ์แดงเนบิวลาดาวเคราะห์แล้วก็ดาวแคระขาว นะครับจนถึงมันไม่ได้รับพลังงานนะครับ นี่นะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการสรุปของวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ นะครับตามโฟลว์ชาร์ตรูปภาพนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาสรุปในเรื่องของดวงอาทิตย์ วันนี้มีแต่สรุปต่างๆนะครับ เรามาดูของดวงอาทิตย์นะครับ ดวงอาทิตย์นะครับนั่นคือที่ส่วนที่อยู่ด้านในของดวงอาทิตย์ เขาเรียกว่าแกนของดวงอาทิตย์นะครับ บริเวณใจกลางนะครับ ซึ่งเกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ ฟิวชันนะครับ จะมีพลังงานความร้อนสูงมากนะครับ ประมาณ สิบห้า ล้านเคลวินเลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ จะมีเขตของมันอยู่ที่เขาเรียกว่าเขตการแพร่รังสีนะครับ และเขตการพาความร้อนนะครับ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็คือชั้นบรรยากาศที่ติดกับเขตการพาความร้อนนะครับ บริเวณนี้นะครับจะให้เปล่งแสงออกสู่อวกาศนะครับ ก็คือชั้นของโฟโตสเฟียร์นะครับ ส่วนของด้านถัดไปนะครับ อยู่ถัดจากโฟโตสเฟียร์นะครับ จะมีอุณหภูมิที่สูงนะครับ แต่ไม่สูงเท่าแกนด้านในนะครับ และชั้นนี้นะครับเป็นชั้นของโคโรนานะครับ ที่เขาเรียกว่าพายุนะครับ สีดำๆนะครับ ที่อยู่บริเวณของดวงอาทิตย์ เขาเรียกว่าจุดมืดของดวงอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นส่วนต่างๆ และลักษณะต่างๆของดวงอาทิตย์นะครับ ที่ทำให้เกิดพลังงานความร้อน ที่ทำให้เกิดพลังงานแสงสว่างนะครับ ตามชั้นต่างๆ และความหมายของชั้นต่างๆนะครับ ว่ามันทำงานอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนเทคโนโลยีอวกาศนะครับ จะประกอบไปด้วยกล้องนะครับ ที่ติดอยู่บนโลกนะครับ เอาไว้ใช้สังเกตช่วงคลื่นแสงต่างๆ หรือคลื่นวิทยุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศ หรือยานอวกาศนะครับ หรือสถานีอวกาศทั้งหมดนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศทั้งหมดเลย แถมยังมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศ เอามาใช้ในด้านของวัสดุศาสตร์ ด้านอาหาร ด้านทางการแพทย์นะครับ